ความเก๋าในการกันของผมจะเป็นยังไง เต็มใบ แทงเต็มใบ เต็มใบ แทงเต็มใบเท่านั้นไม่ต้องคิดมาก ลูกนี้ นิดเดียวเอง
อะไรวะลูกนี้ไม่กินชมพูโฟโล่ไปก็ลง คุณพลาดแล้ว โอ้โหหนาตึบ
ลูกนี้ลง ได้น้ำเงิน ลงจริงๆด้วย ได้หนึ่งแต้ม มาเร็ว ลูกนี้ไม่ยาก โอ้โห หาเรื่องแล้วกู
ลงกินดำ
เมื่อกี้ชัดนะแต่เล็งแป๊บเดียวก็เบลออีกแล้ว อ่อนที่หายเลยสายตาเรา ลูกนี้ลงได้อะไรได้น้ำเงิน
เหลี่ยมมองไม่ออกเลย
ต้องลงเท่านั้น
ตาก็เจ็บ
ยากจริงๆเลยลูกแบบ
ถึงไหม
เหลี่ยมแบบก้ำกึ่งนะยากจริงๆแต้มเดียว เฮ้ยได้ใช่เปล่า แหม ยังอ่อนกันอยู่ ยังแทงกิ้ง กิ้งกองกองแกง
แทงอ่อนมาก
เน้นเกมเหนียวไปก่อน เจ็ดแค่ โอ้โหลืมคิดว่ามันมีหลุมยาว ลงไปได้ยังไงอ่ะ
โอ้โห ยุ่งแล้วครับท่านผู้ชม
8 แต้มครับ โอ้โห9แต้ม
โอ้โหแทงมีซ้ายดูเอียงตัว
14 แต้ม
ผิดเหลี่ยมมาด้วย
ตายแล้วนี่เรา ว่าการเหนียวแล้วนะแม่งลงหลุมยาวสุดยอด45โอ้โห ผมยิบซ้ำทำอะไรที่ไม่ได้เลย
ผมยิบซ้ำทำอะไรผมไม่ได้
15 เฮ้ยไม่เบิ้ลเว้ย ปกติพี่เบิ้ลนี่หว่า
ผมก็จะเบิ้ลนะมันหลุดมือ
ป้องกันอย่างดีครับมีรูอีกเลย แน่จริงลงเลยเนี่ยแน่จริงลงเลย
ไหน
เนี่ย
ลงดิคุณทำมันเล่นไปเดี๋ยว ลงมาคุณ
เมื่อกี้ผมก็กันดีแล้วยังหาลู่ลงได้อีก กูละเชื่อ ใกล้เคียงแล้วเนี่ย ผมจะโชว์ผมจะส่งการบ้านการเบิ้ลให้ดู เบิ้ลได้ดำ พอได้ไหม ก๊อปวิชาพี่มา ต้องลงอย่างเดียวอะ ซ้อมเป็นร้อย น้ำเงินน้ำตาลได้หมด น้ำตาลก็พอ เว้ยเบาเลย
5 กับ 8 13เป็น14แต้มตอนนี้16
อยู่ที่ลูกนี้แหละครับ
สูสีมากเลยครับ ผัดกันตบ
โซโล่ อยู่ที่ลูกนี้แหละครับ16 บวก 3ใช่ป่ะ
79ครับ ยังไม่ใส่ครับ
เขาแต้มแรกผมพี่รวมไปแล้วเหรอ
คุณมีแต้มเดียวครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเนี่ยวันนี้ สูสีเว้ย ตรงนี้ต้องเตะชมพูแล้วแหละเว้ย ไม่เตะ ถ้าเตะนี่เขี่ยมันบากหลุมพอดี
จริง 2-1 ครับ
แทงอย่างกับมืออาชีพกันเลยนะ แบบเนี้ย อ้าวพี่จ่อแล้ว
เพราะว่าระยะเขาอะพี่ก็จะอารมณ์ พี่ไม่มีทางจะโค้งไปแล้วก็ไปโดนลูกเป้าใช่ไหม
7K เกือบลงนะนั่นน่ะ เกือบลงนะนั่น
เกือบอะเกือบ
เอาวะงานนี้มันต้องเบิ้ลแล้ว เป็นไงล่ะครับ
ตั้งลูก
ตั้งโลกครับ
โอ้โหเกมนี้โดน ตบ เละเลย เกือบ2